นี่คือโบสถ์หรือพระอุโบสถ ที่เพิ่งสร้างเสร็จ ของวัดบ้านโนนเหม่า อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ เมื่อวานก็ได้ ได้แห่นาค รอบ พระอุโบสถใหม่ แล้วก็ไปบวชที่ สิม หรือว่าศาลากลางน้ำ ยังไม่สามารถที่จะประกอบ พิธีบวชในโบสถ์ใหม่ได้ เพราะว่า ยังไม่ hand over <laughs> ยังไม่ได้ทำพิธี ในการ ใช้งานโบสถ์ใหม่ นี่เลย โอ้สดกับบ้าน ในต้นโพ สองต้นคู่กัน นี่มองอีกมุมฝั่งตะวันออก สวยงาม วันนี้โอกาสดีได้มา ใส่บาตร พระลูกชายพระใหม่ วันแรกหลังจากที่บวชเมื่อวานนี้ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับ ญาติพี่น้องทุกคนทั้งที่ได้มากับไม่ได้มาร่วมงานก็ส่งปัจจัยมาร่วมงานก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับทุกท่านด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ